ปรบมือต้อนรับคุณดารณีกฤษบุญญาลัยครับพี่น้อง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะทุกๆท่านนะคะ กราบสวัสดีไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ชมเอเชียอัปเดตทางบ้านและก็ชมทางเว็บไซต์ของคุณม้าเร็วนะคะทั่วโลกนะคะคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยผู้รักความยุติธรรมผู้รักความเสมอภาคผู้รักเสรีในหัวใจของตัวเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่อยู่บนถนนอักษะ คนที่ชมอยู่ทางบ้านและคนที่ชมกันอยู่ทั่วโลกขณะนี้ติดตามการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินในวันนี้นะคะนั่นคือกำลังติดตามและให้กำลังใจว่าประชาธิปไตยใกล้แค่เอื้อมเป็นของประชาชนแน่นอนค่ะ พี่น้องคะ ก่อนอื่นนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเหวงก็ได้พูดให้ฟังแล้วนะคะว่า สถานการณ์ของคนบ้านะคะที่กำลังจะเป็นหมาบ้าอยู่ตอนนี้นะคะคิดได้ไงคะประกาศเรียกข้าราชการต้องมาพบเรียกอะไรประกาศตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์มาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะคะ จนป่านนี้นะคะยังไม่มีใครมามันก็ยังจะบ้าทำในวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี้อีกค่ะพี่น้องคะโหมันดังๆหน่อยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ โอ้โหมีข่าวลือนะคะแปดสิบตัวเข้าไปที่โรงแรมรัตนโกสินทร์เปลี่ยนใส่เสื้อสีแดงแต่มีสัญลักษณ์ของมันนิดๆเป็นธงชาติตรงนี้แต่ขอประกาศนิดนึงนะคะเสื้อตัวนี้มีธงชาติ อยู่ข้างหลังนี่นะคะเสื้อตัวนี้ตัดใส่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะวันนั้นพี่ดาไปกองปราบเพราะมีผู้หญิงเลวๆคนหนึ่งพยายามจะใส่ร้ายด่าพี่ดาในห้างพารากอน และมันจะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาพี่น้องเราเนี่ยนะคะทำเสื้อตัวนี้ขึ้นมาใส่กันนะคะเพราะมันไปแจกเสื้ออยู่ในนั้นนะคะหลอกลวงทำให้พี่น้องประชาชนที่ใส่เสื้อแล้วทำร้ายตีพี่น้องคนเสื้อแดงในวันที่กองปราบนั่นนะคะพี่ดาจึงนำเสื้อตัวนั้นตั้งแต่ปีห้าห้านะคะมาทำเสื้อตัวนี้และก็ใส่ขึ้นบนเวทีตั้งแต่งานที่ราชมังคลาปีที่แล้วนะคะคุณหญิงหมัดท่านเห็นเข้าว่ามีคนใส่เสื้อเรารักพระบรมเขาก็เลยทำออกมาในช่วงนี้ใส่กันค่ะแต่ตัวนี้นะคะมาตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วค่ะ ขอทรงพระเจริญนะคะ พี่น้องคะ พูดต่อค่ะไอ้เมื่อไอ้เมื่อตะกุตะกี้นี้นะคะที่มันบอกมันเปลี่ยนใส่เสื้อแดงแต่ว่ามันมีแถบธงชาติตรงนี้จริงๆธงชาติเป็นของประชาชนคนทั้งประเทศนะคะแต่ไอ้พวกเชี่ยเนี่ยนะคะมันยึดตั้งแต่สีเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะเอาไปเป็นสิ่ง แบบว่าหลอกลวงทำร้ายทำลายนะคะให้สถาบันเสียหายก็เพราะพวกมันนะคะไอ้พวกนี้ต้องโดนหนึ่งหนึ่งสองให้หมดทุกตัวจริงไหมคะพี่น้อง แล้วยังไงรู้ไหมคะมันขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะมาวนเวียนจะมาแบบว่าเหมือนจะโอ้โหจะเข้ามาทำอะไรเราคือเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะที่ เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะมีเขาบอกว่าอะไรฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปลงสองลูกพี่น้องนกหวีดของเรานะคะเราต้องเรียกว่าพี่น้องนกหวีดของเราเพราะว่าเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นเขาหลงผิดค่ะพี่น้องคะ เขาถูกหลอกสารพัดอย่างนะคะว่าตรงนี้เนี่ยนะมันจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะคะ กราบพี่น้องนกหวีดนะคะช่วยเข้าไปใน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเข้าไปใน YouTube ดูข่าวสารสองด้านนะคะวันนี้การต่อสู้ของสองฝ่ายเนี่ยนะคะที่มึงพูดกันขออภัยนะที่พูดคำไม่สุภาพบ้างที่มึงพูดว่าระบอบทักษิณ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 คือระบอบประชาธิปไตยเว้ย ส่วนระบอบของไอ้กปปสเนี่ยนะคะพี่น้องคิดดูสิคะ นายกรัฐธรรมนูญนี่ยังบอกเลยว่าต้องมาจากการเลือกตั้งมันจะเอามาจากลากตั้งเนี่ยตกลงมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จมึงเข้าใจไหม วันนี้สงครามตัวแทนระหว่างประชาชนคนเสื้อแดงกับประชาชนกปปสที่หลงผิดไปตามไอ้พวกเชี่ยเชี่ยอยู่บนเวทีไม่กี่ตัวเนี่ยมันคือสงครามระหว่างประชาชนตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายเผด็จการเบ็ดเสร็จเข้าใจไหมไอ้เชี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาทำอะไรแถวนี้เมื่อกี้อาจารย์นิสิตก็บอกแล้วนะคะเราจะไม่เคลื่อนไปไหน เพราะว่าเราต่อสู้เอาประชาธิปไตยและมันจะใกล้แค่เอื้อมมีประกาศอันนึงนะคะน่าสนใจอยากอ่านให้ฟัง ประกาศและแชร์บอกต่อกันไปให้เยอะๆนะครับว่าเสื้อแดงจะไม่ออกจากอักษะและแกนนำผู้ใหญ่ของเสื้อแดงไม่มีนโยบายเคลื่อนออกไปนอกอักษะในทุกกรณีและเรื่องนี้กองทัพก็รู้อยู่แล้วเพราะข่าวลึกๆในเรื่องนี้ทุกคนทุกฝ่ายได้รับเหมือนกัน ดังนั้นหากเกิดจลาจลเกิดวินาศกรรมเกิดตูมตามที่ไหนจะมาโทษเสื้อแดงไม่ได้ หากคืนนี้และคืนต่อๆไปเกิดอะไรขึ้นนอกเขตอักษะขอให้ทราบกันเอาไว้ทุกๆฝ่ายว่านั่นไม่ใช่พวกเราและสำหรับผู้ที่คิดจะมาก่อสถานการณ์ในเขตอักษะขอให้ทราบในสิ่งที่หัวหน้ามึงไม่เคยบอกมึงไม่คิดจะบอกมึงด้วยว่าแนวถนนแถบนี้มีหลายส่วนอยู่ติดเขตพระราชฐานที่ประทับของสมเด็จพระบรมที่ชุมนุมของเสื้อแดงตลอดแนวถนนเส้นนี้ ยาว สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เมตรได้รับการคุ้มครองและอนุญาตแล้วจากผู้ที่คนเสื้อแดงทั้งมวลเคารพรักอย่างสูงสุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีหน่วยข่าวมากมายจากหลายหน่วยงานฝังตัวอยู่ตลอดแนวที่นี่ดังนั้นอย่าคิดบิดเบือน หรือปั้นข่าวเท็จ สร้างสถานการณ์เท็จเพราะมันจะไม่ work การรักษาความปลอดภัยที่นี่ทำตามรูปแบบจากผู้รู้งานการทหารว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองชุดคุ้มครองทางการทหารทั้งสามวงแหวนดังนั้นขอเตือนว่าอย่าเสี่ยง พี่น้องคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะสู้อย่างมีสติ และเราสงสารเห็นใจพี่น้องนกหวีดนะคะที่ต้องมาเจ็บต้องมาตายพี่ดาเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะคะเพราะความเชื่อของมันมันก็ฆ่าพวกมันเองแล้วมันก็มาฆ่าพวกเราด้วยเนี่ยนะคะที่มันป่วนมาเป็นเวลาหลายๆเดือนเนี่ยค่ะนี่คือความเลวร้ายอำมหิตของผู้ที่จะทำร้ายทำลายพี่น้องประชาชนประเทศชาติให้ยิ่งกว่าถอยหลังลงเหวนะคะ แต่ เราไม่อยากจะไปสนใจมันแล้วล่ะค่ะเมื่อพี่ดาขึ้นมาบนเวทีนะคะพี่ดาต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ เอ่อเป็นไม่ต่อสู้เชิงศิลปวัฒนธรรมนะคะดังนั้นสิ่งที่พี่ดาต่อสู้ทางการเมืองอันหนึ่งก็คือเป็นบทเพลงนะคะพี่น้อง พี่น้องคะ ค่ะ อ่ะใครหลับไปตื่นมาฟังเพลงกันหน่อย พี่น้องคะเพลงต่อไปนี้ที่จะร้องให้ฟังเนี่ยนะคะมันคือเพลงที่เป็นที่มาที่ทำให้รัฐบาลต้องลำบาก จากโครงการจำนำข้าวนี่คือเสียงจากชาวนาที่จะบอกว่ามึงเหี้ยไม่รู้จักทำมึงอิจฉารัฐบาลนี้ทำไม
นานนานที่โครงการดีๆจะมีสักครา ให้กับพี่น้องชาวนาจะได้ลืมตาอ้าปากหายจน โทษใจมนุษย์ ไปพูดให้มันสับสน นี่แหละนะใจคนอีตอนได้ทำก็ดันไม่ทำ ถ้าท่านกลัวโกงแล้ว สตงมีไว้ทำไม ตรวจสอบภายนอกภายในไอ้ใครที่โกงให้มันรับกรรม อย่าเอาเหตุผลทางการเมืองเพื่อมาเหยียบย่ำไม่มีเรื่องรับจำนำคนที่รับกรรมก็คือชาวนา ชาวนา ทำนาหลังพดหลังแข็ง ทันทีตะแบงหุบปากสักทีเถิดนา ชาวนาเข้มแข็ง มีแรงช่วยพัฒนา บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า มันไม่ดีหรือไร เงินที่ได้มาเอามาซ่อมชีวิตพังพัง ปรับปรุงเพื่อวางรากฐานสร้างบ้านแปลงเมืองเสียใหม่ จับจ่ายใช้สอยส่วนหนึ่งก็เป็นภาษีกลับไป ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ท่านมีใจช่วยเหลือชาวนา
นี่แหละค่ะโครงการจำนำข้าว ทำมาดีๆสองปีมันหาเรื่องให้ยึดให้เราต้องยุบสภาและมันก็กลั่นแกล้งทำให้เงินออกให้ชาวนาไม่ได้ดีสองปีมันเรียบร้อยมาใช่ไหมคะ
ชาวนา ทำนาหลังพดหลังแข็ง ทันทีตะแบงหุบปากสักทีเถิดนา ชาวนาเข้มแข็ง มีแรงช่วยพัฒนา บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า มันไม่ดีหรือไร เงินที่ได้มา เอามาซ่อมชีวิตพังพัง ปรับปรุงเพื่อวางรากฐานสร้างบ้านแปลงเมืองเสียใหม่ จับจ่ายใช้สอยส่วนหนึ่งก็เป็นภาษีกลับไป ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ท่านมีใจช่วยเหลือชาวนา ทุกอย่างที่ซื้อส่วนหนึ่งก็คือภาษีกลับไป ขอบคุณพี่น้องเพื่อไทยที่ท่านมีใจ ช่วยเหลือชาวนา
วันนี้ นายกยิ่งลักษณ์ของเรา อย่างที่คุณคุณโด่งพูดนะคะอย่างที่คุณเต้นพูดนะคะว่า บีบคั้นบีบคั้นจนสุดท้ายนายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่า กฎกติกามารยาทประเทศนี้ถ้าบอกว่าปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยดังนั้นถ้าเกิดปัญหาทุกอย่างล้างไพ่ใหม่นั่นคือคืนอำนาจสู่ประชาชนโดยการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถูกต้องไหมคะ และมันเป็นเชี่ยอะไรคะถึงเป็นแบบนี้คะพี่น้องคะมันเป็นเชี่ยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะนายกยิ่งลักษณ์ท่านต่อสู้โดยการที่รักประชาชนทุกๆคนในประเทศนี้จึงไม่เคยจะใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนไทยคนใดในประเทศนี้ไม่เคยใช้ความรุนแรง แต่ฝ่ายที่คุมกำลังหรือคุมความสงบของประเทศนะคะวันนี้คนเสื้อแดงคนบริสุทธิ์ถูกรังแกขนาดนี้โดยไอ้กกปปสเชี่ยนั่นน่ะ ไปหลบอยู่ที่ไหนทำไมไม่จัดการซะเองทำไมต้องบังคับให้รัฐบาลต้องเป็นคนทำรัฐบาลยังไงก็ไม่รุนแรงกับพี่น้องประชาชนแน่ๆค่ะ ดังนั้นเมื่อพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงพี่น้องเสื้อหลากสีพี่น้องทุกๆคนที่มีความยุติธรรมในหัวใจวันนี้นะคะพี่น้องจงรู้เถอะค่ะอย่างน้อยที่สุดการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะที่มันทำร้ายทำลายจนเลือกตั้งก็ไม่สำเร็จเนี่ยนะคะและยังมีหน้าหน้าด้านนะคะบอกว่าจะให้รัฐบาลต้องใช้ค่าเลือกตั้งใน สามพันแปดร้อย ล้านคิดได้เชี่ยมากใช่ไหมคะพี่น้องคะ ก็ใครล่ะคะทำให้เลือกตั้งไม่สำเร็จแล้วคิดดูก็แล้วกันค่ะว่าไม่ได้เลือกพรรคไหนเลยนะคะเลือกไปตั้งสิบห้าล้านเสียงเนี่ย แล้วถ้าเลือกตั้งต่อไปนะเขตภาคใต้เขตไหนๆเนี่ยนะคะเกินหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะกลับไปที่เดิมสิบเก้าล้านเสียงไหมคะพี่น้องคะ นั่นแหละค่ะนี่คือสิ่งดีๆที่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศตาสว่างแล้ว และปกป้องรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยและยืนหยัดว่าจะต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น ดังนั้นเพลงนี้นะคะท่านรัฐมนตรีพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาล ได้รู้ถึงหัวใจท่านนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์นะคะโดยเฉพาะนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งพอมาเป็นรัฐบาลปุ๊บถูกปรามาสเอาไว้ว่าเป็นรัฐบาลไม่เกินหกเดือนดังนั้นนายกยิ่งลักษณ์วันนี้เป็นรัฐบาลมาเกือบจะสามปีรักษาการก็ยังถือว่าคือรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์มาก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านพงศักดิ์ท่านได้แต่งเพลงเพลงนี้และให้พวกเราได้ร้องนะคะวันนี้พวกเราไม่ได้มากันหลายคนแต่พี่ดาจะร้องให้ฟังนะคะว่าเป็นคำขอบคุณจากท่านนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์นะคะว่าขอบคุณที่มีเธอค่ะ
เหนื่อยไหมที่เธอต้องทำทุกทุกอย่าง อดทนและทำให้ฉันสุดหัวใจ เจ็บปวดก็ยอมผลักดันให้ฉัน ยิ่งใหญ่ แบกภาระไว้ผู้เดียวเพียงเธอ สิ่งที่ฉันได้รับทุกวันเป็นรอยสิ่ง ทั้งทั้งที่จริงคือเธอให้ทุก อย่าง ให้ได้ไม่มีแต่ไม่มีข้อแม้ สักวัน ทุกก้าวที่ยิ่งใหญ่ของฉันเพราะเธอ อยากบอกเธอให้รู้เธอคือคนสำคัญ ทำทุกอย่างให้ฉันได้มีวันนี้ เธอพาฉันบินไกลได้เกินใจฝันแล้วคนดี ขอบคุณที่มีเธอเคียงข้างกัน แม้ระยะทางของเราต้องห่างไกล แต่ระยะใจของเราไม่เคยห่างกันเลย ถ้าว่าไม่มีเธอวันนั้นก็ไม่มีฉัน ในวันนี้ และทุกวินาทีจากนี้ต้องมีเธอ อยากบอกเธอให้รู้เธอคือคนสำคัญ ทำทุกอย่างให้ฉันได้มีวันนี้ เธอพาฉันบินไกลได้เกินใจฝันแล้วคนดี ขอบคุณที่มีเธอเคียงข้างกัน อยากบอกเธอให้รู้เธอคือคนสำคัญ ทำทุกอย่างให้ฉันได้มีวันนี้ เธอพาฉั บินไกลได้เกินใจฝันแล้วคนดี ขอบคุณที่เธอยังคงรักกัน ขอบคุณที่สัญญาว่าจะรักกัน ตลอดไป ค่ะ เป็นคำขอบคุณ ที่มาจากใจ ของผู้นำของประเทศ ที่อยู่ในใจของประชาชนนโยบายทุกๆนโยบายที่ทำสัญญากับประชาชนทำได้จริงดังนั้นวันนี้ประชาชนตาสว่างแล้วกับศักดิ์และสิทธิ์ของความเป็นคนในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเราจะต่อสู้กับมันจนกว่าประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงใช่ไหมคะ พี่น้องรู้ไหมคะไอ้กปปสและชื่อเชี่ยอะไรทั้งหลายของมันเนี่ยนะคะวันนี้นะคะมันอยู่ในอาการกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงนะคะ ดังนั้น คุณเต้นก็พูดแล้วโด่งก็พูดแล้วนะคะสงครามครั้งนี้มันไม่ใช่สงครามของทหารมันเป็นสงครามการเมืองดังนั้นเป็นสงครามของประชาชนประชาชนไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ แล้วชัยชนะจะไปไหนซะคะ ชัยชนะจะต้องเป็นของประชาชนในวันใดวันหนึ่งซึ่งจะเป็นเร็วๆนี้ค่ะมาลุกขึ้นร้องเพลงชัยชนะของประชาชนด้วยกันดีกว่าค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของน้องแป๊ะคนบางสนานนะคะแต่งโดยคุณประหมึกไข่ค่ะ ชัยชนะของประชาชน บนเส้นทางต่อสู้ทั้งโลกจะรู้นี่คือเรา เคยร้อนเคยเหน็บหนาวข้ามคืนอันปวดร้าวยังแข็งแกร่ง เลือดนักสู้ผู้ประจันไหลรินกี่ครั้งยังสีแดง คลองหัวใจเกี่ยวแขนชัยชนะจะสาดแสงอันยิ่งใหญ่ อาจจะมีคราบน้ำตา อาจจะล้าลมยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ อยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึ เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนรวมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า เกียรติยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ หลายร้อยพันขวากน้ำล้านคำเหยียดหยามไม่นึกเกรง ยิ้มเยาะคนข่มเหงไม่กลัวและไม่เกรงยังสู้ต่อ แค่เพื่อรอวันชนะหัวใจสั่งมาให้ทนรอ ไม่มีการตัดพ้อและไม่มีคำว่าท้อเราสัญญา อาจจะมี คราบน้ำตา อาจจะล้าล้มยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ อยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึง เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนรวมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า อยากยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ อาจจะมี คราบน้ำตา อาจจะล้าลมยังลุกขึ้นใหม่ จะเดินตามฝัน ที่ตั้งใจ ยากเย็นเพียงไหนห่างไกลจะไปถึง เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนรวมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า เกียรติยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ เพื่อชัยชนะของประชาชน หนึ่งใจหนึ่งคนรวมกันฟันฝ่า เพื่อชัยชนะวันนี้และวันหน้า เกียรติยืนศรัทธาผู้กล้าจะไม่ท้อ คือชัยชนะประชาชน คือชัยชนะคือชัยชนะ คือชัยชนะของประชาชน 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 คือชัยชนะของประชาชน
สู้สู้ค่ะชัยชนะต้องเป็นของประชาชนแน่นอนค่ะ
เอาพี่น้องปรบมือดังๆให้กับ พี่ดารุณีกฤษบุญญาลัยครับ